เพลงแผ่นดิน อัลบั้มที่รวบรวมเพลงเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้
พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ น้ำพระทัยล้นธรณิน ทรงครองราชโดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแสสอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพครับญาติพี่น้องที่รักแล้วก็คุณคุณที่รักทุกๆคนเลยนะครับ คุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดย Hammer วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เหมือนเดิม
ครับผม
แล้วก็สี่ทุ่มเช่นกัน
ใช่แล้วครับ
และอาจจะเกินเกินมาบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ
เร็วบ้างช้าบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นปกติ
ครับและวันนี้นั้นขึ้นอีกเดือนแล้วครับ
ครับผม
เดือนแห่งพ่อแล้วครับ
ใช่แล้วครับ
ตรงกับวันอาทิตย์ที่สองธันวาคมพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยห้าสิบห้า
คริสตศักราช สองพันสิบสอง ครับ
ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ครับ
ครับผมก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับ อย่างที่คุณอารีบอกนะครับว่าทุกๆวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มตรงเราจะเจอกันตรงนี้แหละครับ เอ เอส ที วี News วัน แห่งนี้แหละครับ
เราจะมาหาทุกท่าน
แล้วก็เคาะเข้าไปในบ้านทุกท่านที่มีจออยู่
ถึงที่เลย ครับ คือคือขออ่าขอขออนุญาตวิสาสะนะครับที่ต้องเข้ามารบกวนเวลานอนเข้ามาถึงห้องนอนก็มี
ใช่
นะครับแต่คงไม่ต้องเข้าไปถึงห้องน้ำ
ครับผม
แต่บางที่ไม่น่าเชื่อครับ
อืม
เขาบอกว่าเขาอยู่ในห้องน้ำอาบน้ำแต่เขาเปิดดู
ก็ได้ชม ใช่
อันนี้กลายเป็นว่า
ทุกที่
ทุกที่ซะแล้วนะครับ
ครับผม ก็เจอกันแล้วก็ยังเช่นเดิมนะครับ ก็คือ รายการนี้ก็ยังคงเป็นหลักนะครับ ก็คือเอ
ครับ
เอส ที วี News วัน แห่งนี้แหละครับ ให้โอกาสพวกเราแล้วก็ได้มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าในทุกๆทางที่คุณจะสามารถที่จะช่วยเหลือ เอ เอส ที วี ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่สมัคร เอส เอ็ม เอส หรือว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวหรือจะบริจาคซึ่งมีรายละเอียดอยู่ตลอดเวลานะครับ
บริจาคก็ได้ เขามีเบอร์บัญชีธนาคารหลายธนาคารเลยนะ
อืม
แล้วคุณก็สามารถจะช่วย เอ เอส ที วี ได้ง่ายขึ้น
ครับผม
สินค้าต่างๆของ เอ เอส ที วี ที่โฆษณาอยู่คุณก็ช่วยได้เลย
ใช่แล้วครับ
และทุกอย่างนั้นทำไปก็เพื่ออะไรล่ะ
เพื่อให้ เอเอส
ก็
ที วี นั้นมี สาระและก็เดินทำหน้าที่ของตัวเองได้ต่อไป
และเพื่อความก้าวหน้าของทุกคนอนาคตของลูกหลานของทุกคนในประเทศประเทศไทยของเรา
ใช่แล้วครับ แล้วก็วันนี้มีพี่ต้อมนะครับ จริงๆแล้วมีมีพี่น้องเราที่มาจากลาสเวกัสครับ
พี่ต้อม ตอนเราไปนั้นท่านดูแลเราดีมาก
ต้อนรับเราอย่างดีครับ
วันนี้ท่านก็มาก็ชวนมาถึงที่นี่ด้วย
ใช่
แล้วก็มาบริจาคด้วยแหละ
ครับผม
บริจาค คือสองสามคนที่ร่วมกันแล้วก็อาจจะมีมากกว่านั้นแต่ว่าโอกาสที่พี่ต้อมต้องมาประเทศไทย
อืม คือพี่น้องเราจะเป็นไงพอมาถึงเนี่ยต้องมีต้องมาบริจาคกันน่ะคือใจอยู่ที่นู่นก็บริจาคกันอยู่แล้วพอมาที่นี่ก็ต้องเอามาด้วย
ครับ ครับ พอดี พอดีพี่ชายเราเดินทางมาประเทศไทยก็เพราะว่าต้องมาเยี่ยมคุณพ่อ
ครับผม
ซึ่งอาการก็ไม่ดีนัก
ครับ
นะครับนั่นแหละครับคือความเป็นลูกก็ต้องมาเยี่ยมเยียนพ่อแม้อยู่ถึงลาสเวกัสนู่น แต่ต้องมาครับ
ครับผม
คือพี่ต้อมบอกเลยว่าไม่มาไม่ได้เลยกรณีนี้ต้องมาเราเป็นลูก
เพราะเราเป็นลูกไง <laughs> ใช่แล้วครับ
และในขณะเดียวก็เป็นพ่ออยู่ด้วย
ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองด้วยแล้วก็ทำหน้าที่ทั้งเป็นลูกและเป็นพ่ออยู่เลยนะครับ
<laughs> ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วก็ยังคงเช่นเดิมนะครับ ติดต่อกับ Hammer ได้ในทุกๆทางนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะสินค้าของ Hammer ก็จะมีประชาสัมพันธ์กันอยู่ทั้งรายการตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็สนใจก็ติดต่อไปตามเบอร์ที่เราขึ้นให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ City List ก็ขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่ามีบางส่วนที่จะเข้าไปแล้วก็ช่วยกันไปสนับสนุนด้วยแล้วก็หมายถึงว่าไปจองที่กันบ้างแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกอย่างนั้นมันกำลังใกล้จะสมบูรณ์เต็มที่แล้ว แล้วอย่างไรเราจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมและจะบอกกันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ผ่านทางรายการของเรา
นี่เราถือว่าเป็นการเปิดโอกาสในการทำมาหากินนะฮะ
ใช่
จะเป็นสถานที่ค้าขายต่างๆเนี่ยอย่าง City Rich เนี่ยเป็นจุดหนึ่ง
ใช่
ที่คุณสามารถจะเลือกได้
แล้วเห็นว่ามันทำเลดีๆไง และถ้าเกิดว่าคนที่มีกำลังแล้วก็ชอบในเรื่องของค้าขายเนี่ย
มัน ครับ มันน่าจะเป็นทำเลของคนที่มีอัตภาพ
มันเป็นศูนย์รวมแฟชั่น
ครับ
ค้าปลีกค้าส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งแรกของเมืองไทยครับ
ครับ นั่นแหละครับคนที่ไปซื้อสินค้าแถวนั้นมันเหมือนเมืองเศรษฐีนะครับอย่างคนรวยเพราะว่ามีปัญญาที่จะจ่ายสถานที่นั้นก็รองรับคุณได้
ใช่ ใช่
แล้วก็มาตรฐานสากลด้วย
ใช่แล้วครับ
นะครับก็ขอให้ จริงๆก็ไปกันเยอะแยะแล้วล่ะ
ใช่แล้วล่ะเพราะจริงๆนั้นเป็นแหล่งค้าขายอยู่แล้วแล้วก็เป็นแหล่งที่พ่อค้าแม่ค้าก็จะไปซื้อมาเพื่อจะไปจับจ่ายกันที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากฝากกันไว้ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
เอส ที วี ในเรื่องของสิ่งที่เราประชาสัมพันธ์ของ Hammer ต่างๆนะครับเอาละครับเข้ามาช่วงแรกของรายการเรานะครับก็คงเช่นเดิมครับเราก็จะหยิบเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูดเรื่องของว่าวันที่ยี่สิบสี่นะเราคงไม่พูดกันมากเพราะมีกระจายไปทั่วแล้ว
ถูกต้องครับ ครับ อือฮึ ถูกต้องครับ
พูดกันมากแล้วนะครับแล้วก็รายการเราก็อย่างที่บอกนะครับทุกครั้งที่เราเริ่มต้นมันเราจะบอกเราพยายามที่จะจัดให้มันไม่เครียด
ไม่เครียดฮะมัน
แต่บางทีเนี่ยมันอารมณ์มันพาไปบ้างก็เป็นปกติแต่เราก็มักจะไม่ไม่เครียดจนเกินไป
มันเครียดมาตลอดเวลาแล้ว นั่นแต่ตอนตอนหลังต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าแม้อารมณ์จะพาไปแค่ไหนเราก็ยังสุภาพ
ใช่แล้วครับ
เราก็ยังอยู่ในสภาวะของเรา
ใช่
เราก็นิ่ง
เพราะเราพยายามที่จะเน้นไว้อนุรักษ์ไว้ซึ่งความเป็นไทยและก็นิสัยแบบไทยๆคนไทยเนี่ยเป็นนิสัยที่นิ่มนวลนะนุ่มนวลมาโดยตลอด
ครับ ครับ คุณคุณเชื่อไหมเวลาเราพูดอะไรว่าว่าคนมากแล้วมีคำที่รุนแรงออกไปบ้างเนี่ยมันก็เดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ฮะ
ใช่แล้วครับ
มันวิววิวครับบางทีมันก็มีอะไรแปลกๆเข้ามาหาเราเหมือนกันแต่จริงๆก็ยังต้องบอกนะฮะว่าถึงแม้จะไปว่าใครเข้าๆคนเหล่านั้นก็ใจดีครับ
ครับ ใช่
คือทำแค่ตกใจ
อืม
ไม่ทำอะไรมากนะก็ต้องขอบคุณนะ
ครับผม
แต่ผมก็ยังต้องว่าต่อไป
<laughs> ใช่
<laughs> ครับ
เพราะจริงๆแล้วสังคมไทยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆนะครับในเรื่องของการบ้านการเมืองเนี่ยอย่างที่เราก็พยายามพูดมานานแล้วนะครับว่าการบ้านการเมืองของไทยเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันเละเทะมากแล้วก็ภาพทุกอย่างเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดเพราะทุกอย่างที่ออกมาไม่ว่าจะ
นะคุณคุณคุณใช้คำว่าเละเทะเลย
ใช่เพราะไม่ว่าจะพูดในเรื่องของรัฐสภาในเรื่องของ ทางอื่นหมายว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นกับหน้าที่ของรัฐที่ทำต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเละเทะ
มันจับไม่ติดเป็นก้อนเป็นกำนะฮะ
คือการเมืองไทยเนี่ยมันเละเทะ
เอามือจุ่มลงไปนี่มันเละหมดเลยฮะมัน
เละไงที่เราบอกมันเป็นเมื่อก่อนนี้มันเป็นน้ำเน่าตอนนี้มันเป็นโคลนเน่าๆเละ
อืม